ถ้าคุณอยู่กับความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณเจ็บปวด ถ้าคุณอยู่กับคนรักที่ทำร้ายคุณกายวาจาใจ และคุณยังทนยอมอยู่ไปวันๆไปวันๆนี่คือความรักที่ฉันเลือก นี่คือความรักที่ฉันเลือก ฉันต้องใช้เวรใช้กรรมกับคนนี้ ฉันต้องอยู่กับคนนี้ มันถูกต้องสำหรับคุณเหรอ ถ้าคุณคิดแบบนี้ ถ้าคุณมี mindset แบบนี้ มันถูกต้องสำหรับคุณเหรอ คุณจะยอมให้ตัวเองเจ็บปวดแบบนี้เหรอ คุณเป็นผู้เลือกนะ วันนี้สิ่งที่สำคัญ ถ้าคุณคิดที่จะมีคนรักในชีวิต คนรักที่ดี แฟนที่ดี คุณต้องตั้งเป้า คุณต้องรู้ว่าคุณคู่ควรกับคนแบบไหน คุณต้องรู้ว่าคุณคู่ควรกับของดี คุณต้องเจียระไนขัดเกลาตัวเองให้เป็นของดีด้วย วันนี้คุณอย่ายอมอะไรที่มันทำให้ทุกข์ มันไม่ใช่หรอก คือถ้ามันทุกข์อะไรเยอะๆเยอะๆมันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่มันจะยาวนาน มันทำให้คุณต้องจิตตกด้วยซ้ำ อะไรที่ทำให้ตัวเองต้องพลังงานตกลงตกลงตกลงชีวิตทุกด้านดิ่งลง พิจารณาว่านี่มันคือสิ่งที่มันถูกต้องสำหรับตัวเองหรอ ยอมให้ตัวเองเจ็บปวดแบบนั้นหรอ แล้วจะทำยังไงตัวเองเป็นคนแก้อยู่ฝ่ายเดียวทั้งที่เขาไม่อะไร อย่ายอมกับความสัมพันธ์ที่มันไม่ work สำหรับคุณ อย่ายอมเป็นเหยื่อ อย่าตกเป็นเหยื่อเด็ดขาดค่ะ ถ้าจะรักใครเอาใครเข้ามาในชีวิตเลือกดีๆ มีสิทธิ์เลือก ตั้งเป้าหมายแบบชัดเจน และปล่อยวาง มีหน้าที่พัฒนาตัวเอง และรู้ว่าตัวเองคู่ควรกับของดี และคุณจะเจอของดีค่ะ เพราะว่าโค้ชเองในอดีตก็เจอความสัมพันธ์ที่ไม่ work เหมือนกันนะคะ เคยถูกทำร้ายเหมือนกัน ตัดความสัมพันธ์ที่ไม่ work ออกมาได้ ด้วยการที่รู้จุดยืนของตัวเอง อย่ายอมอยู่กับสิ่งที่มันทำร้ายคุณ ถ้าคุณยอมอยู่กับสิ่งที่ทำร้าย แสดงว่าเรายังขาดแคลนเราไม่รักตัวเอง เราอย่าใช้คำว่ารักผูกมัดกับสิ่งที่ทำให้เราต้องทุกข์เด็ดขาด เป็นกำลังใจให้ทุกความสัมพันธ์นะคะ